ครับสสบัญชีรายชื่อ พรรคก้าวไกลในเวทีเสวนา หัวข้อ ชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์และรัฐธรรมนูญ ที่หอหอประชุมบูรพา มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เข้าประจำของเมื่อเวลา ว่า รอบนี้ฟ้าใหม่ ไม่ว่าประธานสภาก็จะคนเดิม รวมถึงรัฐมนตรีรวมถึงนายกรัฐมนตรีนะ เชื่อมั่น ว่าจะ เราจะได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลง
ครับสวัสดีคุณผู้ชมที่รับชมอยู่ผ่าน The Standard นะครับ ผมอยู่ที่พรรคก้าวไกลฮะวันนี้ศปปสมายื่นหนังสือถึงสสรังสิมันต์โรมนะครับเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงวันชาตินะฮะแล้วก็ตอนนี้มีทั้งมวลชนที่สนับสนุนพรรคก้าวไกลนะครับอยู่อยู่บริเวณด้านบนแล้วก็ศปปสที่มายื่นหนังสืออยู่ด้านล่างนี่นะฮะ
ไม่ได้ประสานครับ
ใครคือการเขียน ใครคือการเขียนใครคือการเขียน ผมที่รักชาติเป็นการเขียนแต่บอกว่ามัน รักชาตินะ เรียกการเขียน การเขียน
ว่าประชาธิปไตยไงลุง
ประชาธิปไตยผมไม่พูดถึงผม ผมไม่พูดถึงผม
นายบอกว่าประชาธิปไตย
ประชาธิปไตยการเขียนน่ะ
นายบอกว่าประชาธิปไตย
ประชาธิปไตย
ทำไมไม่เรียกทำไมไม่ฟังผม
ฟังอะไรอ่ะ ฟังยังไง พูดอ่ะ คนเดียวเหรอ
ผมจะไม่กลับ ให้คนมารับหนังสือผมก่อน ไม่ต้องไม่ต้องเคลียร์ ผมไม่ต้องประสานใคร นายกรัฐมนตรีของประเทศไทยจะต้องเป็นคนบอกให้ นายพิธาเนี่ย กำลังจะเป็นนายกรัฐมนตรี คนที่ทำผิดของประเทศไทยเนี่ยประชาชนจะต้องได้พบ นะครับ ประชาชนจะต้องได้พบทุก ทุกคน นะครับทุกกลุ่ม ไอ้เรา ไปยุทธ ไปอยู่ตรงนี้ พี่โยถ่ายถ่ายถ่ายภาพนิ่ง ขอขอขอ
พิธาไม่เป็นนายกดูก่อนนะครับ ผมไม่ได้ขัดขวางกันที่นายนายพิธาจะเป็นนายกรัฐมนตรีครับดูหนังสือผมก่อน นะครับผมสนับสนุนประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขในเมื่อประชาชนเลือกมาแล้วเนี่ย นะครับในเมื่อประชาชนเลือกมาแล้วเราก็สนับสนุน นะครับ
อย่าอ้างกษัตริย์ทำแตกแยกเลย
ไม่ได้แตกแยกผมถามว่านี่จะเปลี่ยนวันชาตินี่มันจะไม่ตอกลิ่มความแตกแยกเลยครับ การที่จะมาเปลี่ยนวันชาติเนี่ย มันไม่ตอกลิ่มความแตกแยกเลยครับ
ถอยไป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  ถอยไปถอยไป
เอ้าอย่างนี้อย่างนี้ประชาชนก็เข้าหานายกไม่ได้อะดิ ประชาชนหานายกก็หาว่าประชาชนหน้าด้านเลยดิ เออ เออก็เขากำลังจะเป็น ประชาชนจะมาหาว่าที่นายกเนี่ยว่าผมหน้าด้านเลย เออ
ไม่มิดตรงไหน
ผมจะหานายพิธา มาดูหนังสือผมไม่ได้สร้างความแตกแยกเลย หนังสือของผมไม่ได้สร้างความแตกแยกผมมาไม่ได้สร้างความแตกแยก ผมมาเพื่อถามว่านายโรมเนี่ยจะตอกลิ่มความแตกแยกหรือเปล่า ผมถามว่านายรังสิมันต์โรมจะเปลี่ยนวันชาติเนี่ยจะมาตอกลิ่มความแตกแยกหรือไม่ ผมถามไม่ได้เลย ผมถามไม่ได้เลย ก็นี่ไงก็มาดีๆเนี่ย ก็นี่ไงผมมาดีๆผมมาผมมา
มาด้วยเจตนาดีหรือเปล่า
ครับ ใครเป็นนายกก็ได้ ในเมื่อประชาชนเลือกออกมาครับ เขาจะเป็นก็ได้ นะครับ
ดูดูข้างบนดูข้างบน ที่ได้ผลประโยชน์นำหน้า
ไม่ตรงนี้ไม่ตรงนี้ดีแล้วครับตรงนี้ดีแล้วครับ
ที่ต้องเสนอ
ไม่เป็นไรครับ
ผมรอผมรอได้ เดี๋ยวผมรอตรงนี้แหละ
อย่าเพิ่งแตกแนวอย่าเพิ่งแตกแนวกันแนว
ผมถามว่า ประชาธิปไตยนะครับ
ผมจะรอจนกว่ามีคนมารับหนังสือ และก็ไม่ใช่รปภที่นี่นะครับ ต้องเป็นผู้บริหารพรรคหรือนายก นายกพิธากำลังจะเป็นนายกนะครับ ผมมาดี นี่ผมมาดีผมมายื่นหนังสือ
คืออยากคืออยากให้พิธามารับเลยใช่ไหมฮะ
ก็ผมอยากคุยกับนายพิธาก็ดีครับ เออความคือผมอยากจะถามจุดยืนของนายพิธาใช่ไหม ว่านายรังสิมันต์โรมเนี่ยพูดอย่างนี้เนี่ยนายพิธาจะมีจุดยืนอย่างไร นะครับจะเปลี่ยนวันชาติจากวันที่สี่วันที่จากวันที่ห้า จากวันที่ห้าเป็นวันที่สี่เนี่ยผมจะถามนายพิธาว่า เขาจะมีจุดยืนอย่างไร นะครับ
ผมไม่ใช่พวกทักษิณ
ผมมาดี นี่ผมมาดี พี่น้องประชาธิปไตยเห็นหรือยังผมมาดี คุณไปถามนายพิธายังอ่ะ ฮะ อ้าวปราโมท คุณไปไปถามนายพิธาผมมาดี นะครับ ผมไม่ได้บอกว่าประหารบ้านเมืองผมถามจุดยืน
เพราะคนของคุณน่ะไปไปไปพูด
ไม่เป็นไรโหนก็โหน ผมโหนดีกว่ามีคนด่าในหลวง นะครับ
พี่จะรอไหมเขาประชุมอยู่ นั่งนั่งรอไหมจะรอไหมหรือว่ายังไงนั่งรอก่อนไหม
ผมรอ
รอกันพี่นั่งรอก่อนไหมพี่นั่งรอก่อนนะคะ
พี่พี่พี่คุยกับตำรวจ นึกว่าจะมีคนลงมาแล้วแบบตำรวจเข้าคุย ตำรวจครับพี่พี่คุยกับตำรวจ
พี่อ่านคุยกับตำรวจนิดนึง
เนี่ยประเทศไทยมันจะขับเคลื่อนด้วยการแช่งด่าเหรอครับ ประเทศไทยจะขับเคลื่อนด้วยการด่าทอกันอยู่อย่างนี้เหรอครับ ฮะ คุณจะขับเคลื่อนประเทศไทยด้วยการด่าทออย่างนี้เหรอ ฮะ
สวัสดีค่ะน้องตูนแชร์พี่หน่อยค่ะ
ผมมายื่นหนังสือนะครับ ผมมายื่นหนังสือผมต้องมีคนรับดิก็ต้องมาชี้แจงดิครับ ครับ ได้ได้ ได้ครับ
เขาบอกเดี๋ยวจะส่งตัวแทนลงมารับ
ได้ผมเป็นคนพูดง่ายครับถอยไปถอยไปครับถอยไป นี่ประเทศไทยต้องขับเคลื่อนด้วยการด่าทออย่างนี้เหรอครับ นะครับนะ นะครับนี่ผู้ดีทั้งนั้นเลยเนี่ย ถอยไปครับถอยไป
บอกเขาแล้ว
ได้ครับได้ได้ โอ้ยได้ได้ได้เยี่ยม
อานนท์กินตีน
ถ้าเราออกไปเนี่ย